Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
อ๋อเหรอ ครูปิดไมค์แล้วนะ
Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.
วันนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราเข้ามาประมาณสัก 40 นาทีก็พอเนาะ เพราะว่าพวกนั้น uje pula deh เหมือนกับว่าฝนกำลังจะมาเนาะ แล้วก็นักเรียนทุกคนวันนี้ก็เป็นไงครับ ไม่มีใครเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ สบายดีกันทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็ระวังด้วยฝนฟ้าเด้ เดี๋ยวบางทีแบบอยู่ๆ ก็ฝนตก อยู่ๆ ก็แดดออกเนาะ เดี๋ยววันนี้ให้นักเรียนเตรียม เอาปากกาแล้วก็เอา gapo panggil เอาสมุดนะครับ
สมุด
จด
ภาษาไทย
จดภาษาไทย สมุดจดเลยก็ได้ครับ สมุดโน้ตของภาษาไทยเนาะ หนังสือแบบฝึกไม่ต้องครับ นะ เป็นการสอนที่ครูจะสอนเรื่องเกี่ยวกับการเขียนเรียงความนะครับ การเขียนเรียงความ ซึ่งนักเรียนอาจจะเคยได้ยินแล้วตอนอยู่ ป.3 ป.4 นะครับ การเขียนเรียงความเนาะ การเขียนเรียงความส่วนใหญ่ก็จะเป็น มันจะต้องมีอะไรครับ มันจะต้องมีแบบฟอร์มของมัน Yo dak serupa dengan การเขียนจากภาพ ใช่ไหม การเขียนจากรูปอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็นักเรียนเขียนว่าการเขียนเรียงความ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเขียนเรียงความนะครับ เพราะว่าใบงานของวันนี้เนี่ย ใบงานของวันจันทร์เนี่ย ให้นักเรียนเขียนเรียงความนะครับ การเขียนเรียงความให้นักเรียนเลือกนะครับ เลือกมาสองเรื่องด้วยกัน คุณครูกำหนดไว้ในนั้นแล้วนะครับ ให้นักเรียนเลือกสองเรื่องนะครับ โอ้ tengok dah. การเขียนเรียงความ การเขียนเรียงความของนักเรียนเนี่ยจะต้องมีอะไรครับ หนึ่ง จะต้องมีอะไร จะต้องมีอะไรครับ จะต้องมีคำอะไรนะครับ จะต้องมีอะไรครับ สามส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งก็คือคำนำ ถูกไหมนะครับ ต้องมีคำนำนะ ต้องมีคำนำ ส่วนนำนะครับ ส่วนนำ ส่วนนำนะครับ ส่วนนำ ส่วนที่สองก็คือ นักเรียนจดนะครับ การเขียนเรียงความ หนึ่ง ส่วนนำนะครับ ให้ครูฟาตินขึ้นนะครับ ขึ้นจอนะครับ มีส่วนนำ สอง มีเนื้อเรื่องนะครับ มีเนื้อเรื่องนะ และสาม มีอะไรครับนักเรียน ในเมื่อเรามีส่วนนำแล้ว เรามีเนื้อเรื่องแล้ว เราก็จะมีบทสรุปนะครับ เป็นสรุปนะครับ วันนี้ใครที่มารับใบงานแล้วเนี่ย นักเรียนก็สามารถที่จะทำในใบงานนั้นได้เลยนะครับ นะ แล้วก็
ครูคะ
ใครที่ยังไม่ได้มารับใบงานก็ให้ทำในเศษกระดาษก่อนก็ได้ เดี๋ยวครูฟาตินขึ้นหน้าจอนะครับ นักเรียนดูหน้าจอ
คุณครูคะ ข้อ 3 คืออะไรคะ
ข้อ 3 ก็คือสรุปครับ สรุป สรุปนะครับ สรุป นักเรียนเขียนตามครูฟาตินเลย Gelak serupo nak uje pulok deh. Gelak-gelak ben sedak lah ni. Make nasi nge ike ngase. ปลาส้ม Ike ngase ปลาส้ม นักเรียนเขียนนะครับ การเขียนเรียงความนะครับ ประกอบไปด้วยสามส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือส่วนหน้านะครับ ส่วนนำนะครับ ไม่ใช่ส่วนหน้า ส่วนนำ ส่วนที่ 2 ก็คือด้านเนื้อเรื่องนะครับ ส่วนเนื้อเรื่อง ส่วนที่ 3 ก็คือสรุปนะ สีเขียวเข้มนิดนึงจะได้ชัดๆ ส่วนสรุปนะครับ <coughs> โดยแต่ละส่วนนี้ นักเรียนเขียนไปก่อน จดหัวข้อไปก่อน Kalau kita tengok dalam cuaca teruk lu hijau tu ni. Putih hijau lah. Rumah tak ada lagi kan. Allah tu. Rosak balik. เขียนแล้วนะครับนักเรียน ไม่ได้เอาที่วางมาวันนี้ มีอยู่3ส่วนนะครับ นะ3ส่วนนะครับส่วนที่1ก็คือส่วนนำนะครับส่วนนำก็คือ ครูจะให้นักเรียนคุณครูให้นักเรียน ทำเรื่อง มีอยู่2เรื่องด้วยกันก็คือเรื่องที่1ที่ครูให้นักเรียนเขียนก็คือ ให้ครูให้นักเรียนเลือกเนาะก็คือ1เรียนออนไลน์ยุคโควิด นักเรียนต้องเขียนเรียงความเรื่อง เรียนออนไลน์ยุคโควิดนะครับนักเรียนจะเขียนแบบไหน นะนักเรียนจะเขียนแบบไหนเนาะ เรื่องที่2นะครับ งานบ้านแสนสนุกของฉัน งานบ้านแสนสนุกของฉันนักเรียนเขียนเลย สองหัวข้อนี้ก็คือให้นักเรียนเลือกนะครับ ให้นักเรียนเลือก มาเขียนเรียงความส่งให้ครูนะครับ เขียนเรียงความอันนี้คะแนนเต็ม20นะเต็ม20เต็ม20คะแนนนะครับเป็นคะแนนดิบคะแนนสดเลยนะครับครูจะเอาไปเข้าไปบวกในคะแนนของนักเรียนเลยนะครับ เต็ม20นะ เรื่องที่1ก็คือ เรียนออนไลน์ยุคโควิด นะครับเรื่องที่2ก็คืองานบ้านแสนแสนสนุกของฉัน ก็คือช่วงที่นักเรียนอยู่ที่บ้านเนี่ยนักเรียนทำได้ช่วยเหลือพ่อแม่ทำอะไรบ้างนะครับนะ เรามาดูนะครับส่วนนำเป็นยังไง นะครับส่วนนำนะครับครูให้นักเรียนแต่งมาประมาณสักอย่างมากก็สัก3บรรทัดนะครับมันไม่มากมันไม่เยอะอย่ายืดเยื้อเกิน3บรรทัดนะครับ3บรรทัดส่วนเนื้อเรื่อง อาจจะถึงกี่บรรทัดครับ5ถึง9บรรทัด นะ อาจจะแบบถึง9บรรทัดเลยหรือไม่ก็อาจจะถึง 7-8 บรรทัดนะครับ และส่วนสรุปก็อาจจะเป็นอีกสัก3บรรทัดนะครับสรุปแล้วถ้านักเรียนทำคำนำสัก3เนื้อเรื่องสัก สมมติว่าเนื้อเรื่องสัก6นะครูบอกว่า6ถึง9เนาะ6แล้วก็บทสรุปอีกสัก3นะครับนักเรียนก็จะได้6 7 8 9 10 11สัก12บรรทัดกำลังสวยนะครับ12บรรทัดนะ ส่วนนำก็คือส่วนที่เราจะต้องเขียนนำว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไร นะครับ เราจะเขียนเรียงความถึงเรื่องอะไรนะครับ กล่าวถึงเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะครับว่าเราจะพูดถึง เรื่องอะไรแต่ว่าอย่าไปซ้ำกับบทสรุป นะครับอย่าไปซ้ำกับบทสรุปแล้วก็อย่ายืดยาวเกินจนแบบเกินไป 5-6 บรรทัดไม่เอานะครับให้นักเรียนเขียนแค่ สั้นๆก็พอสมมติอันนี้ไม่ได้อยู่ในข้อ1ข้อ2นะสมมติว่าครูจะเขียนเรื่อง โรงเรียนของฉันนะครับคุณครูก็จะบอกว่า โรงเรียนของผมตั้งอยู่ที่หมู่บ้าน บ้านค่ายกะละวอเหนือนะครับเป็น โรงเรียนที่อยู่ในโครงการราชดำรินะครับมีคุณครูหลายคนคุณครูน่ารักทุกคนนะครับแล้วก็นักเรียนก็ หมั่นศึกษาหาความรู้นะครับมาโรงเรียนขยันนะครับเป็นโรงเรียนที่ดิฉันรักมากจบคำนำเห็นไหม เป็นการเกริ่นหัวเฉยๆเป็นการแบบประงาม ปาราจิโตจะได้คนkita nak tengok goye ke you ada lah ปาราจิโต deh ถ้าเราจะดูละครใช่ไหมมันจะมีแบบที่ช่วงร้องเพลงแรกๆอ่ะที่จะมีปาราจิโตว่าอ๋อเราจะต้องไปเจอกับอะไรบ้างนะในเนื้อเรื่องนะ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วนะเกริ่นเป็นการเกริ่นนะครับ Kita nak kecek ha gapo lagi สมมุติว่าเราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวในนราธิวาสเราก็จะบอกว่าการท่องเที่ยวในนราธิวาสมีหลายอย่างนะครับมีเป็นทะเลมีเป็นภูเขามีเป็นน้ำตก แล้วก็สามารถไปเที่ยวได้ตลอดเลยนะครับเดือนไหนเดือนไหนแล้วก็เกริ่นไปก่อนช่วงแรก3บรรทัดนั้น วิทยาคนาดูลูกพอมาเป็นอะไรครับตอนที่2ก็คืออะไรครับส่วนที่2เนื้อเรื่องนะครับส่วนหน้าครูฟาตินเขียนไว้แล้วนะครับส่วนต่อไปก็เป็นดูตัวอย่างของครูฟาติน นะครับ ส่วนเนื้อเรื่องอาจจะเขียน ถ้าเรา อ๋อนี่ส่วนต้นใช่ไหม อ๋อได้ อันนี้คือส่วนหน้า อันนี้คือส่วนต้น อันนี้ก็คือส่วนนำเนาะ ส่วนนำตัวอย่างของคุณครู นักเรียนก็พอเดี๋ยวครูฟาตินเขียนเสร็จนักเรียนก็แคปหน้าจอได้นะครับเป็นตัวอย่างนะ เป็นตัวอย่างที่1ของครูเกี่ยวกับโรงเรียนเมื่อกี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่2เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวอาจจะเกริ่นนำด้วยอะไรครับ เกริ่นนำด้วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คำขวัญของจังหวัดนราธิวาส ใช่ไหมใครจำคำขวัญได้บ้างจังหวัดนราธิวาสนะครับ ทักษิณราชตำหนักชนรักศาสนานราทัศน์เพลินตาปาโจตึงใจ แหล่งใหญ่แร่ทองลองกองหอมหวานใช่ไหม แต่คุณครูให้เขียนเรื่องนี้ไหมไม่ใช่ คุณครูให้เขียน2เรื่องข้างหน้านั้นแต่ว่าอันนี้เป็นการเกริ่นนำนะครับ ลมแรงจังเลยเนาะ ต่อไปนะครับต่อไปส่วนเนื้อเรื่อง นะครับนักเรียนก็อาจจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องมันจะเป็นการให้ความรู้หรือไม่ก็เป็นการบรรยายอย่างเป็นระเบียบ นะครับเป็นการอธิบายนักเรียนอาจจะเป็นการอธิบายแบบพรรณนาโวหารยกโวหารต่างๆมาได้ในส่วนเนื้อเรื่องนี้นะครับนะส่วนเนื้อเรื่องนี้นักเรียนก็ยกโวหารต่างๆมาได้อย่างเช่นสมมุติว่า นักเรียนเขียนเรื่องของ อะไร ของฉันใช่ไหมนักเรียนก็อาจจะเป็นเนื้อเรื่องแบบว่าเป็นรายละเอียดของโรงเรียนนะครับว่าโรงเรียนของฉันเนี่ย ดิฉันเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยดิฉันก็มีความสุขแล้วใช่ไหมผมก็มีความสุขแล้วเข้ามาเจอกับอะไรครับเกษตรอาหารกลางวันเอ่ยใช่ไหมมาเจอกับการเลี้ยง ไก่เอ่ยนะครับแล้วก็มาเรียนโครงงานฐานวิจัยเอ่ยก็พูดเกี่ยวกับโรงเรียนนะครับเขียนบรรยายไปเลยนะครับเกี่ยวกับโรงเรียนทั้งหมดเลยนะครับ นะต่อไป ถ้าสมมติว่าเราเขียนเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ ธรรมชาตินักเรียนก็อาจจะเขียนไปว่าฉันเคยไปเที่ยวที่ไหนที่ไหนสักที่หนึ่งใช่ไหมอาจจะเป็นน้ำตกปาโจนักเรียนก็เขียนไปเลยว่าน้ำตกปาโจ
ครูคะ
ไอนะครับ อะไรนะนาดานาฟัก
ครูคะเอาส่วนเนื้อเรื่องนี้แล้วแต่เราเหรอคะจะเอาข้อหนึ่งหรือข้อสองคะ
ใช่ก็คือนักเรียนต้องเขียนเรียงความเนี่ยตามที่คุณครูให้กำหนดไว้ก็คือการเรียนออนไลน์ในยุคโควิดข้อ2ก็คืองานบ้านแสนสนุกของฉันนะครับก็คือนักเรียนจะต้องมี3ส่วนทั้งหมดก็คือส่วนนำส่วนเนื้อเรื่องแล้วก็ส่วนสรุปอันนี้เป็นการเขียนเรียงความนะครับ เมื่อกี้ครูพูดถึงไหนแล้วเนื้อเรื่องส่วนเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าพูดถึงส่วนเนื้อเรื่องของการไปเที่ยวนักเรียนอาจจะยกตัวอย่างมาดิฉันเคยไปเที่ยวที่ไหนที่น้ำตกปาโจนะครับที่น้ำตกปาโจมีอะไรบ้างนักเรียนก็บรรยายนะครับไปถึงปุ๊บแล้วก็มีร้านขายของเยอะแยะเลยไม่ว่าจะกินอะไรมีหมดเลยกินส้มตำกินอาหารที่แบบเป็นของ อะไรนะจังหวัดนราธิวาสนะครับเป็นเกี่ยวกับอะไรนะเขาเรียกว่า เป็นอาหารปักใต้บ้านเรามีข้าวยำขายเนาะ
กินผัดไทย
แล้วก็มีอะไรอีกที่เราไปเห็น มันอยู่บนไหนน้ำตกปาโจก็อยู่เทือกเขาบูโดนะครับมีอะไรนะเขาเรียกว่าใบไม้สีทองแห่งแรกที่พบเจอก็คือพบเจอกันที่นี่นักเขียนก็เขียนไปส่วนเนื้อเรื่องนะครับ ต่อไป บทสรุปล่ะ ส่วนสรุป ส่วนที่3นะครับส่วนที่3สรุป ก็เป็นการอะไรครับทิ้งท้ายนะครับให้ประทับใจนาฟักอาเบเดอาจจะมีแบบ คำคมนะครับอาจจะมีแบบสุภาษิต นะครับฉันรักอะไรนะฉันรักโรงเรียนเพราะโรงเรียนทำให้ฉันมีความฝันเลยก็ว่ากันไปถ้าเกี่ยวกับโรงเรียนนะครับนะสั้นๆไม่ต้องยืดเยื้อไม่ใช่ว่าสรุปนี่มากกว่าคำนำอีกไม่ใช่นะครับก็คือสรุปแค่สัก3บรรทัดก็พอนะครับฉันมีความสุขมากที่ได้มาอยู่โรงเรียนนี้หรือว่าอะไรก็จบกับตรงนั้นหรือไม่ก็ แบบตัวอย่างที่คุณครูให้ข้อที่2งานบ้านแสนสนุกของฉันใช่ไหม แล้วก็อาจจะสรุปว่าดิฉันก็ช่วยงานบ้านคุณพ่อคุณแม่ทุกวันเพราะสงสารท่านท่านก็เป็นไงครับหาเงินให้เราเราก็อะไรที่หนักเบา ช่วยได้เราก็ช่วยให้กับที่บ้านเรานะครับเพื่อครอบครัวของฉันแล้วก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นบทสรุปของเราก็คือจะต้องมีความประทับใจมีคติสอนใจนะครับหรืออาจจะแบบว่าเชิญชวนเพื่อนๆนะครับขอให้เพื่อนๆช่วยงานบ้าน กันบ้างนะคะ แบบดิฉันก็ช่วยทุกวันคุณพ่อคุณแม่ก็มีความสุขครอบครัวก็มีความสุขนะครับอันนี้ก็เป็นแบบสรุป คิดว่าเขียนได้ไหมครับป.5 ยิ่งกว่าเขียนได้อีกนะครูว่าเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ใครเขียนได้ เขียนเลยครับเขียนมาให้คุณครูว่าเขียนได้เขียนข้างหลังนั่นเลย
เขียนให้เสร็จในคาบนี้เหรอคะ
ไม่นักเรียนก็ มันไม่เสร็จหรอกเพราะว่านักเรียนจะต้องคิดไงนะครับนักเรียนจะต้องไปคิด นักเรียนจะต้องไปแบบอาจจะไม่ต้องนักเรียนอาจจะเขียนในเศษกระดาษก่อนนะนักเรียนเขียนเลคเชอร์ในเศษกระดาษก่อนพอนักเรียนก็มาอ่านอันไหนที่เราไม่เอา แล้วก็ตัดออกอันไหนที่เราจะเพิ่มเติมนักเรียนก็สามารถเพิ่มเติมได้ในกระดาษชาร์ตก่อนในกระดาษ ในกระดาษทดก่อนนะครับนักเรียนก็เขียนไปบรรยายไป วันนี้นักเรียนอาจจะเขียนไป พอตกตอนเย็นๆนักเรียนว่าโอ้ฉันจะเปลี่ยนดีกว่าตรงนี้ฉันก็ขีดเอาได้นะครับแล้วก็นักเรียนค่อยๆ คัดนะครับคัดให้สวยนะครับครึ่งบรรทัดนะคัดให้สวยไม่เอาเต็มบรรทัดนะครับเอาครึ่งบรรทัดแล้วก็นักเรียนเขียนนะครับส่วนนำเนื้อเรื่องและสรุปนะครับนักเรียนเนื้อเรื่องจะต้องมีอะไรครับจะต้องมีชื่อเรื่องอันดับแรกเลยนะครับชื่อเรื่องนักเรียนก็เลือกเลย2เรื่องนั้นเรียนออนไลน์ยุคโควิดกับงานบ้านแสนสนุกของฉันนะครับให้เลือกนะครับ อามารีบอกว่าเขียนได้ค่ะโอเค
คุณครูคะเหมือนกับแต่งประโยชน์ใช่ไหมคะ
ก็คือ เขียนยาวไปเลยนะครับเป็นแบบการเขียนเรียงความถ้าใครไม่เข้าใจนักเรียนเปิด Google ดูนะนักเรียนไปเขียนว่าการเขียนตัวอย่างการเขียนเรียงความแล้วมันก็จะออกมานะครับนักเรียนลองไปดูใน Google ดูนะครับ นาฟ้าบอกว่าเขียนได้นะครับนักเรียนลองไปเปิดดูใน Google ดูก็ได้การเขียนเรียงความแล้วมันก็จะออกมาตัวอย่างเยอะแยะเลยครับ
ครูมัง
ประกวดด้วยไงเรียงความเนี่ยนะครับนักเรียนไปอาจจะไป search เขียนว่าการประกวดเรียงความชั้นป.5 นะครับมันก็จะออกมาเยอะแยะเลยเขียนเรียงความเรื่องวันแม่วันพ่อวันอะไรก็แล้วแต่นะครับนักเรียนลองไปดูนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือมันจะมีอะไรครับ มันจะมีย่อหน้านะครับ ส่วนคำส่วนนำนักเรียนอาจจะย่อหน้าเข้ามาจากที่นักเรียนขีดนั้น อาจจะย่อหน้าสักกี่บรรทัดดีกี่สักหนึ่งหน้ากระดาษนะครับปาติน นะครับพี่ดอท แบบฟอร์มของ เรียงความแล้วก็นักเรียนก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ลานอุเจรอครูปีดาญายิงสกกี้ ไหนใครจะร้องเพลงให้ครูฟังบ้าง
พัก
เดเกฮูลูก็ได้มาเร็ว ใครจะอ่านนาซีให้ครู เร็วเดี๋ยวครูจะปิดเดี๋ยวครูจะเลิกแล้วนี่เพราะว่าฝนจะมาแล้ว นักเรียนก็ไปทำเรียงความของครูเลยวันนี้นะ
บ้านหนูลมพัดแล้วค่ะ
ลมพัดเหรอ บ้านอาฟับลมพัดหลังคาปลิวเลยเหรอ
ที่โกลกน้ำ ฝนตกแล้วค่ะ
อ๋อที่โกลกฝนตกใครอยู่โกลกอ่ะนี่ตอนนี้ แล้วนะ
หนูค่ะ
อ๋อใครยังไม่นี่รินเหรอ
ค่ะ
จะนะเอาวันนี้ บิน
ไม่
ไปบินมาเจอนะจะนะบ้างโกลกบ้าง บินไปบินมา
ครูมังดูตัวอย่าง
ได้มาโรงเรียนอ่ะดูคุณครูฟาตินส่งนะครับ ตัวอย่างการเขียนเรียงความนะครับมันจะมีย่อหน้านะครับ
อันนี้เรื่องชีวิตพอเพียงของครอบครัวฉันใช่ไหมครูมัง
ชีวิตพอเพียงของ
ไม่เห็นค่ะ
ครับเห็นไหมเขาจะมีชื่อเรื่องนะครับแล้วก็จะเป็นย่อหน้าเห็นไหมของเขาก็3บรรทัดเองนะครับส่วนหน้าส่วนนำมัน มี3บรรทัดเองอ่ะแล้วนักเรียนลองไปอ่านดูนะว่าเขาเขียนยังไงนะครับนะ ต่อไปไหน
ค่ะ
ส่วน
เราไม่ต้องเขียนนะคะส่วนนำเราเขียน
ไม่ต้องนักเรียนไม่ต้องเขียนคำว่าส่วนนำคือ
อ๋อค่ะ เขียนแบบ
เรียงความเนี่ยพอเราอ่านปุ๊บเรารู้เลยว่า ตรงนี้เขาดูที่ย่อหน้าไงนักเรียนมันจะมีทั้งหมด3ย่อหน้าถูกไหมมันจะมีทั้งหมด3ย่อหน้าเนาะ มันจะมีทั้งหมด3ย่อหน้าคือพอครูอ่านปุ๊บครูรู้เลยว่าย่อหน้าแรกนี่เป็นส่วนนำย่อหน้าที่2นี่เป็นส่วนเนื้อเรื่องย่อหน้าที่3เป็นส่วนสรุปคุณครูจะรู้เลยนักเรียนไม่ต้องเขียนว่าส่วนที่1ส่วนอะไรนนำไม่ต้องเขียนไม่ต้องเขียนนะถ้าใครเขียนคือผิดนะถ้าเวลานักเรียนไปประกวดนักเรียนเขียนไว้นั่นคือผิดนะนักเรียนย่อหน้าไปเลยนักเรียนก็เขียนไปเลยไหนไม่เห็นส่วนสรุปเลยครูฟาติน ส่วนสรุปของเขาแค่2บรรทัดเองเนาะ แค่2บรรทัดเองนะครับนักเรียนลองไปอ่านดูนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะได้ใช่ไหม มาน้อยตู เปียระ ใครนะเมื่อกี้แดเดพอทำได้ไหมลูก แดเดโอเคโอวะกินตาเนี่ยโอเค โอเค นาฟับโอเคมณีรินโอเคอามารินโอเค เปียกินโอเคครู โอเค ไซฟูโอเคคุณครูก็โอเค2เลยนะครับ นะโอเคได้เนาะ วันนี้อาจจะแบบ เขียนได้สักคำนำหรือไม่ก็ ฮุสนีโอเคไหมฮุสนีโอเคเนาะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเขียนเรียงความเนี่ยเราจะเรียนตั้งแต่ป .4 ป .5 ป .6 เราก็ต้องเขียนเรียงความเหมือนกันนะครับแล้วก็ใครที่เขียนเรียงความดีๆเนี่ยเดี๋ยวครูจะ ประกวดอีกนะครับเพราะว่าการเขียนเรียงความนี่มันสนุก มันจะต่างกันกับการเขียนจากการเขียนอะไรนะการเขียนจากภาพใช่ไหมมันไม่เหมือนกันการเขียน จากภาพคือมันจะไม่มีแบบฟอร์มแต่อันนี้มันจะมีแบบฟอร์มก็คือมีส่วนนำส่วนเนื้อเรื่องแล้วก็ส่วนสรุปนะครับ ใครมีอะไรสงสัยไหม เพราะเดี๋ยวกูจะไปกินยังไม่หมดอีกเมื่อกี้อะไรนะ จูจู อ๋อดือแร มะดือแร มะดือแรจะปงมะดือแรแล้วก็อะไรอีกนะเมื่อกี้
Dere.
ดือแร
Jepang.
Jemput บ้านครูเรียกว่าปุ๊ดปุ๊ด ปุ๊ดปุ๊ด ปุ๊ดปุ๊ด ดูครูฟาตินกำลังกินอะไรอีก อ่ะ ใครมีอะไรสงสัยไม่จะถามครู
สงสัยค่ะครูมัง
ว่าไป
สามย่อหน้านี่ต้องสัมพันธ์กันไหมคะ
ต้องสัมพันธ์กันมากๆเลยไม่ใช่ว่า ส่วนนำไปเขียนเรื่องทุเรียน ส่วนเนื้อเรื่องไปเขียนเรื่องฮอตหมากฮอต แล้วก็ส่วนสุดท้ายไปเขียนเรื่อง อะไรนะจะปุไม่ใช่นะต้องสัมพันธ์กันต้องเป็นเรื่องราวเดียวกัน ต้องมีความสัมพันธ์กันคุณครูมังบอกแล้ว ส่วนหน้าน่ะเป็นการเกริ่นนำเป็นการอะไรนะ เราปีเปงอยากจะพาไปในส่วนของเนื้อเรื่องก็คือพาไปปีเปงเราจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับเราก็เขียนส่วนนำไปก่อนสปรปรจีตอก่อนที่จะเล่นหนังอ่ะมันจะต้องมีปรจีตอก่อนว่ารู้ว่าใครเป็นพระเอกจะเป็นนางเอกถูกไหม พอไปเนื้อเรื่องส่วนเนื้อเรื่องก็คือแบบเอาเลยนะครับเรื่องนั้นเลยนะครับเขียนเรื่องเลย เรียนออนไลน์ในยุคโควิดเป็นยังไงสนุกยังไงอะไรยังไงถูกไหมงานบ้านแสนสนุกของฉันทำช่วยงานพ่อแม่อะไรบ้างแล้วจบตรงนั้นเป็นไงครับส่วนสรุปนะครับตกลงว่าสมมติว่านักเรียนเขียนเรื่องของการเรียนออนไลน์ในยุคโควิดนักเรียนก็ได้จะอะไรบ้างจากการเรียนในยุคโควิดได้ความสนุกสนานคุณครูใจดีนักเรียนก็ตั้งใจฟังถึงแม้ว่า จะมีอุปสรรคในเรื่องของการไม่ได้มาโรงเรียน onsite on อะไรนักเรียนก็สามารถเรียนได้แล้วก็สามารถที่จะแบบว่าเข้าใจที่คุณครูอธิบายได้เห็นไหมสรุปนะครับใครที่ไม่เรียนใครที่ไม่ได้เข้ามาเรียนออนไลน์นักเรียนก็ ว่ากันไปตามเรื่องนั้นเลยนะครับงานบ้านแสนสนุกของฉันสรุปเป็นไงครับ ดิฉันชอบมากเลยอยู่ที่บ้านได้ช่วยเหลือพ่อแม่ทำงาน นอกจากว่าจะได้เรียนแล้วกับคุณครูเป็นเวลาใช่ไหมเป็นเวลาจัดตารางสอนเป็นเวลาผมก็ได้ช่วยงานพ่อแม่นะครับพ่อแม่ก็จะได้เบา คนที่อยู่กับน้องแล้วก็ช่วยเลี้ยงน้องเนี่ย ก็จะเป็นงานเหมือนกันนะครับนะก็เป็นงานเหมือนกันก็คือช่วยงานบ้านเหมือนกันนักเรียนก็สรุปไปแล้วก็มี สุดท้ายก็คืออะไรครับคำคมสั้นๆนะครับอาจจะมีคำกลอนใครแต่งคำกลอนได้สัก หนึ่งบทก็ได้นะครับเขียนมาแล้วก็ ยังไงครับ เพื่อนๆชวนเพื่อนๆใช่ไหม ว่าให้ทำตามที่เราปฏิบัตินะครับของที่บ้านนะครับ ใครมีอะไรสงครูฟาตินมีอะไรสงสัยอีกไหม
ไม่แล้วค่ะ
โอเคเนาะครูมังคิดว่า อธิบายแบบละเอียดแล้วเนาะ แล้วก็นักเรียนลองดูซิว่าใครจะเป็นคนที่เขียนเรียงความของครูมังดีที่สุด ดีที่สุด นะครับ ให้เลือกสองเรื่องนี้นะครับทำไมครูมังไม่เลือก โรงเรียนของฉัน Budak-budakแบบtu mudah-mudah นะครับอันนี้ครูมังให้ทันกับเหตุการณ์ปัจจุบันใช่ไหม
ไปค่ะยอสกิ
ข้อหนึ่งเรียนออนไลน์ยุคโควิดเป็นยังไงเพราะป.5 แล้วจะต้องเรียนยากขึ้นมานิดนึงใช่ไหมเรียนยังไงในยุคโควิดเพราะเรารู้นี่ใช่ไหมเพราะ เราประสบเองเรามาเรียนเองถูกไหม ข้อสองก็คืองานบ้านแสนสนุกของฉันเป็นไงเราก็ประสบเองเหมือนกันประสบด้วยตัวเองนะครับเราก็สามารถจะเขียนได้ใช่ไหม ถ้าคุณครูบอกว่าให้เขียนว่า
ครูคะมาส่งพร้อมใบงานวันจันทร์นี้เหรอคะ
วันจันทร์นี้ครูแจกไปแล้วไงวันนี้ครูแจกไปแล้วแล้วก็มาส่ง วันจันทร์หน้านู้นอีกไง นะวันจันทร์หน้านู้นอีก ใครที่มารับใบงานวันนี้จะมีใบที่คุณครูแนบไปแล้วนะครับเป็นวิชาภาษาไทยเพราะวันนี้มารับแค่2ใบงานเอง2วิชาเองก็คือวิชาวิทยาศาสตร์กับวิชาภาษาไทยเองของอาทิตย์นี้
วิชาอื่นจะเขียนในสมุดใช่ไหมคะ
วิชาอื่นก็ไม่รู้ว่าเขาจะสอนยังไงเขียนในแบบฝึกอะไรยังไงนะครับของครูไม่ได้เขียนในสมุดนะของครูเขียนในใบงานเลยนะครับใบงานที่นักเรียนมารับวันนี้นะครับแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งกว่าจะมาส่งก็คือวันจันทร์ โอเคเนาะ สมควรแก่เวลาที่เราจะล่ำลากันแล้วแต่ <laughs> นาฟ้าบอกว่าลมแรงที่บ้านยอเนาะยอตออ๋อหลังคาแค่ปลิวไปแล้วเนาะ
หยุดแล้วค่ะ
ฮะ อ๋อหยุดแล้วเหรอ
ครูมังมีคนเพิ่งเข้ามาหนึ่งคนน่ะ
ปีอ
คนที่ใช้ชื่อว่ากามีละค่ะใครครูจำไม่ได้
กามิละคือ
กูนอรี
กูนอค่ะ
อ๋อครูนอค่ะครูนอ
คุณนอริ อ๋อคุณนอริยะ อ๋อคุณนอริยะสลามอะลัยกุมคุณนอ
ครูมังอธิบายใหม่แล้วว่าให้ทำอะไร
อ๋อคุณอริยะไหนอะลูกเปิดกล้องเปิดหน้ากล้องหน่อยเลย ไหนคนที่เข้ามาใหม่เปิดหน้ากล้องด้วยเดี๋ยวครูดูหน้าก่อน คุณอริยะนี่ คุณพ่อมารับใบงานเมื่อกี้เองเนาะไม่รู้ว่าถึงที่บ้านหรือยัง คุณพ่อถึงแล้วนะนักเรียนก็เขียนใบงานของครูแผ่นที่2นะครับเขียนเรียงความคุณครูให้เลือกว่า เรียนให้เขียนเรื่อง เรียนออนไลน์ในยุคโควิดกับงานบ้านแสนสนุกของฉันให้นักเรียนเลือกว่า2เรื่องนี้นักเรียนจะเอาเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ให้นักเรียนเขียนเรียงความกามิชื่ออะไรนะ คุณอริยะเขียนคุณอริยะดูใน Google ก็ได้นะครับ ตัวอย่างการเขียนเรียงความนะแล้วก็คุณอริยะก็เขียนเรียงความตามตัวอย่างนั้นเลยคือดูแบบฟอร์มของเขาว่าเขาเขียนยังไงนักเรียนก็เขียน นะครับก็มีอะไรนะ ส่วนนำเนื้อเรื่องแล้วก็สรุปนะครับแล้วก็ส่งให้ครูนะ โอเค โอเคหลวง โอเคเนาะ ใครมีอะไรสงสัยไหมครับ วันนี้เข้ามาเรียนกี่คนนะครูฟาติน
15 15
ได้แล้วไม่เป็นไร
เฮ้ยนักเรียน
เกิน 10คนแล้วครูมังขายได้แล้ววันนี้ ครูมังขายได้แล้ววันนี้เกิน10คนลูกค้าเข้ามา พอดี10คนวันนี้ขายออนไลน์ได้แล้ววันนี้ นะครับ10คน
ลูกค้าเข้ามาอุดหนุน
อ่ะ
เดี๋ยว
ยัง แบเดะไม่ได้จะพูดนี่
ลาครับ
ไม่มีอะไรจะพูดเนาะ นะครับคุณครูถ่ายรูปแล้วของแบเดะก็มา
เปิดนะคุณครูตีดังตัวตีเนาะเลย
รองนั่งด้วย กูดอเป็นที่รองนั่งเมื่อกี้เป็นม้านั่งแบบกูดอ duduk
kalau
จะไป duduk pun boleh, duduk basuh pinggir pun boleh, duduk basuh baju pun boleh, duduk tanah bunga pun boleh. แล้วก็บอ sudah tanam bunga mai nak
แม้กระนั้นสิ
di กระดานเดี๋ยวทาสีน้ำมันเนาะเดี๋ยวออกยากนะครับ เดี๋ยวกูkalau buat di kayu นักเรียนมีอะไรไหมถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยว